วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างบ้านเล็กๆกันนะครับ นี่ เอาอันนี้ เอาประตูธรรมดาก็พอแล้ว ไม่เอาหรูมาก คุณจะเป็นประตูยังไงก็ได้นะครับ เอาแบบนี้ครับ เอาเหมือนคุณเลยครับ มันจะบอกแบบนี้ ทำแบบนี้ก่อนนะครับ โครงสร้าง ที่จะบอกว่าทำอะไรยังไม่คันนะครับ รอสักครู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายคันละ อืม ทำแบบนี้ เนี่ย แบบนี้ นี่ หน้าบ้าน บ้านเล็กแต่มันใหญ่ยังไงไม่รู้นะครับ เอ้ย ไม่เอาดิ นี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับ อืม แล้วก็ทำถูกแล้ว เออ เป็นไรมากมึนแล้วผม ผมนี่มึนเลย นี่ คุณจะไม่เอารั้วนะครับ ผมจะเอาบ้านเล็กๆครับ บ้านเล็กๆ ตืด เอ๊ะ อ้าวลืม ถึงว่าทำไมมันไม่เท่ากันนะครับ จึ๊บ จึ๊บ ขอโทษที่เงียบนะครับ ถ้าเหมือนบ้านเก่า ขึ้นลาสนิม ขึ้นลาครับ ขึ้นลา ขึ้นลาครับ ขึ้นลา เหมือนบ้านเก่าๆล้างๆนะครับ เพิ่งล้างมาใหม่สะอาดเลยครับ อันนี้ล้างมานะครับ ล้างมาใหม่ๆนะครับ ไปล้าง บ้านล้างครับ ต้นไม้เหี่ยวนะครับ บ้านเหี่ยวเหี่ยว แห้งๆครับ เสร็จแล้วครับ บ้านเล็กๆครับ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง กล่องเสื้อรูปไม่ตกแต่งเยอะมาก คุณจะตกแต่งยังไงแล้วแต่ แต่ผมตกแต่งง่ายๆ นี่ง่ายๆ เฟี้ยวดี เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว เสร็จแล้วครับ บ้านหลังเล็กๆ ตืดๆอืม เสร็จแล้วก็ต้อง จึ๊บจือ นาซาต้องการคนบิน นาซาครับ นาซานี่ต้องการคนบินมากครับ คุณเคยเห็นคนบินได้ไหม ซ้ายขวา ล่างล่างซ้าย ล่างซ้ายซ้ายทางขวา นี่ แบบนี้ เฮ้ย เหนื่อยจริง ยังไม่ได้ ไปเรียนมา ใกล้สอบแล้วด้วยครับ หนึ่ง สอง นาซาต้องการคนบิน เลโช จบครับ